ผมเชื่อว่าไอ้ฮุนเซนจะต้องเปิดสงครามอีกรอบหนึ่งไอ้ฮุนเซนจะอาศัยจังหวัดเนี้ยสร้างเรื่องอาจจะยิงแย่เราแบบเมื่อวานพอเราตอบโต้ไปมันจะอ้างว่าเราเปิดฉากยิงมันก่อนตอนมันยิงเรามันไม่ถ่ายคลิปแต่พอเราตอบโต้มันถ่ายคลิปแล้วมันจะเปิดศึกเลยคลิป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 แล้วก็ใช้ทหารรีบบุกเลยแปดวันนะฮะระมัดระวังแปดวันนะ
ความตึงเครียดตามพรมแดนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นจุดพิพาทหรือมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ การปะทะระหว่างกองกำลัง การเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ ตลอดจนการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดน ล้วนเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นในบางห้วงเวลา เสียงสะท้อนจากผู้วิเคราะห์อย่างท่านเรวัชที่มองว่าอาจเกิดการเปิดศึกขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลาที่เรียกว่า แปด วันอันตราย จึงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ ในห้วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชากำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด มีรายงานจากหลายแหล่งข่าวทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ที่สะท้อนถึงความตึงเครียดและความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่พื้นที่ใกล้แนวพรมแดน พร้อมทั้งมีการเสริมยุทโธปกรณ์และอาวุธหนัก บางรายงานกล่าวถึงการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีพลังทำลายสูง เข้าสู่พื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ เสียงปืนและเสียงระเบิดที่ดังขึ้นในบางพื้นที่ทำให้ประชาชนในจังหวัดชายแดนเกิดความหวาดวิตก การปิดเส้นทางการค้าชั่วคราว การอพยพชาวบ้านออกจากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้พื้นที่เสี่ยง รวมถึงการประกาศหยุดเรียนของโรงเรียนหลายแห่ง เป็นสัญญาณที่ตอกย้ำถึงความไม่สงบที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้น ฝ่ายไทยเองก็มีรายงานว่ามีการเสริมกำลังทหารตามแนวชายแดน มีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจการ และการลาดตระเวนเข้มงวดมากขึ้น เพื่อป้องกันการละเมิดพรมแดน การเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้พื้นที่ชายแดนเต็มไปด้วยความกดดัน ประชาชนตามแนวพรมแดนต่างจับตามองด้วยความไม่มั่นใจในความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงถ้อยแถลงเชิงแข็งกร้าวจากฝ่ายการเมืองและกองทัพทั้งสองประเทศ ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์ดูเหมือนอยู่ในภาวะที่พร้อมจะปะทุเป็นการเผชิญหน้าครั้งใหม่ได้ทุกเมื่อ สัญญาณเหล่านี้เป็นเงื่อนไขที่สอดรับกับคำเตือนของผู้วิเคราะห์ที่มองว่าสถานการณ์อาจรุนแรงขึ้นในเวลาอันใกล้ ท่านเรวัชได้ออกมาแสดงความเห็นต่อสาธารณชน โดยชี้ว่ากัมพูชาอาจเตรียมการเพื่อเปิดศึกครั้งใหม่ในห้วงเวลาที่เขาเรียกว่า แปด วันอันตราย และยังกล่าวด้วยความมั่นใจว่าฝ่ายกัมพูชาจะบุกอย่างหนัก
เรื่องปัญหาไทยกับเขมรนี่นะครับ ผมเป็นห่วง แล้วก็วิตกกังวลจากใจจริงเลยนะครับผมเป็นห่วงช่วงวันที่สิ้นเดือนเนี่ยวันที่สามสิบกันยาวันที่หนึ่งตุลาวันที่สองตุลาเนี่ยครับทำไมเป็นห่วงช่วงนี้หนึ่งไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันต้องการจะสร้างค่านิยมในตัวมันว่ามันแจ๋วมันเด่นมันเอาดินแดนเขมรคืน ได้นะครับมันเลยมาเปิดศึกกับประเทศไทยสองในการปะทะกันครั้งนั้นสงครามห้าวันมันพ่ายแพ้ย่อยยับทหารเขมรเสียชีวิตหลายพันคนนะครับนายพลมือซ้ายมือขวามันเสียชีวิตสามประเทศไทยปิดด่านแนวชายแดนทั้งหมดทำให้ฮุนเซนขาดไร้รายได้จากบ่อนการพนันและแก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงแก๊งฉ้อโกงสี่ฮุนเซนมันคาดหวังว่าถ้าทำลายรัฐบาลของนายกอุ๊งอิ๊งได้มันจะสามารถคุยกับรัฐบาลใหม่ของท่านนายกอนุทินได้ง่ายๆแล้วก็จะเปิดด่านนะครับบ่อนเบิ่นก็จะเปิดได้เหมือนเดิมแต่ว่าทางฝ่ายทหารไทยรวมหัวกันบอกว่าให้ปิดด่านปิดด่านตามกฎอัยการศึกนะครับทหารมีอำนาจนะครับให้ปิดด่านปิดด่านฮุนเซนรู้แล้วว่าเอ๊ะรัฐบาลไทยจะเอายังไงปรากฏว่าท่านนายกอนุทินบอกว่าแยกกันตีนะครับเดินไปด้วยกันแต่แยกกันตี ทหารก็ลบไปปิดด่านไปรัฐบาลก็คุยกันไปเจรจาไปคือรัฐบาลไม่เอาด้วยรัฐบาลไทยไม่เอาด้วยปิดด่านฮุนเซนสิ้นความหวังเลยครับถึงก็ออกมาโพสต์ว่าปิดไปเลยร้อยปีประเทศเขมรก็ไม่สูญสิ้นใช่ครับปิดร้อยปีพันปีประเทศเขมรก็ยังอยู่แต่คนที่จะแย่คือฮุนเซนฮุนมาเน็ต
ข้อวิเคราะห์ดังกล่าวได้รับความสนใจและทำให้ผู้คนจำนวนมากเกิดความกังวลต่อสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น จุดแข็งของการวิเคราะห์คือท่านเรวัชหยิบยกสัญญาณและเบาะแสที่ปรากฏจริงมาประกอบการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังการเสริมอาวุธและการอพยพประชาชนในพื้นที่ชายแดนสิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานที่สะท้อนถึงความไม่ปกติและสามารถตีความได้ว่าอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าที่รุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาอย่างรอบด้านจะเห็นได้ว่าการวิเคราะห์ของท่านเรวัชอาจจะเกิดขึ้นจริงและเป็นการกระตุ้นให้สังคมตื่นตัวและเฝ้าระวัง เมื่อพิจารณาจากสัญญาณและความเคลื่อนไหวที่ปรากฏสามารถตั้งสมมุติฐานถึงความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้หลายแนวทางแนวทางแรกคือการเกิดการยั่วยุและประทะขนาดเล็กตามแนวชายแดนซึ่งเป็นรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในอดีตความรุนแรงในลักษณะนี้อาจมีการยิงตอบโต้การซุ่มโจมตีหรือการก่อกวนที่ไม่ลุกลามแต่ยังคงสร้างแรงกดดันให้กับทั้งสองฝ่าย แนวทางที่สองคือการปฏิบัติการขนาดกลางที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามแสดงศักยภาพทางการทหารอย่างชัดเจนเช่นการเสริมกำลังในพื้นที่ยุทธศาสตร์การเคลื่อนอาวุธหนักเข้าประจำการหรือการโจมตีบางจุดเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงจิตวิทยาสถานการณ์เช่นนี้มีโอกาสทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นและยืดเยื้อ แนวทางสุดท้ายคือการเปิดศึกอย่างเต็มรูปแบบซึ่งหมายถึงการใช้กำลังทหารขนาดใหญ่การเข้าตีหลายแนวพร้อมกันหรือการพยายามยึดพื้นที่บางส่วนเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงการเมืองและการทหาร แม้แนวทางนี้มีความเสี่ยงสูงต่อผู้ที่ริเริ่มเนื่องจากต้องเผชิญกับแรงกดดันจากประชาคมโลกแต่ก็ไม่อาจตัดความเป็นไปได้นี้ออกไปโดยสิ้นเชิง หากความขัดแย้งปะทุขึ้น ผลกระทบย่อมครอบคลุมหลายมิติ ทั้งทางการทหาร เศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ในมิติทางการทหาร ความสูญเสียต่อกำลังพลและยุทโธปกรณ์ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเคลื่อนย้ายทหารและยุทโธปกรณ์เข้าสู่พื้นที่ชายแดนจะทำให้สถานการณ์เคร่งเครียด และลดความเชื่อมั่นในความมั่นคงของภูมิภาค ในมิติด้านมนุษยธรรม ประชาชนในพื้นที่ชายแดนจะได้รับผลกระทบโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการอพยพ การพลัดถิ่น หรือการสูญเสียทรัพย์สิน โรงเรียนต้องหยุดการเรียนการสอน โรงพยาบาลและสถานพยาบาลอาจไม่สามารถให้บริการได้ตามปกติ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้คนลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด ในมิติทางการเศรษฐกิจ การค้าชายแดนซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประชาชนทั้งสองประเทศจะหยุดชะงัก การขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวจะได้รับผลกระทบโดยตรง นักลงทุนต่างชาติอาจชะลอการลงทุน เนื่องจากไม่มั่นใจในเสถียรภาพของภูมิภาค ในมิติทางการเมืองภายใน ฝ่ายที่ถูกมองว่าอ่อนแอหรือไม่สามารถปกป้องอธิปไตยได้ จะสูญเสียความเชื่อมั่นจากประชาชนและอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ขณะเดียวกัน ถ้าหากฝ่ายใดสามารถสร้างความได้เปรียบได้ ก็อาจใช้เป็นเครื่องมือเสริมสร้างความชอบธรรมให้แก่ตนเองได้ เมื่อมองในภาพรวม ผู้ที่ได้ประโยชน์ในระยะสั้นอาจเป็นฝ่ายที่สามารถสร้างชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ หรือสร้างแรงกดดันทางการเมืองได้ แต่ในระยะยาวผู้ที่เสียหายมากที่สุดคือ ประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่ต้องเผชิญความไม่มั่นคง ความยากลำบากและความสูญเสียโดยตรง การติดตามสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาจำเป็นต้องอาศัยการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เบาะแสและตัวชี้วัดที่อาจบ่งชี้ถึงการยกระดับความตึงเครียดมีหลายประการ ประการแรกคือ การเคลื่อนย้ายกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ หากมีรายงานหรือภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นว่า มีการนำรถถังปืนใหญ่หรืออาวุธหนักเข้าประจำการในพื้นที่ชายแดน ย่อมเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญ การจัดวางฐานที่มั่นและเส้นทางลำเลียงก็เป็นเบาะแสที่ควรจับตามอง ประการที่สองคือการยิงทดสอบหรือการซ้อมรบในพื้นที่ใกล้ชายแดน หากมีเสียงปืนหรือเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ อาจสะท้อนถึงความพยายามในการเตรียมความพร้อม หรือการยั่วยุเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้าม ประการที่สามคือการอพยพประชาชน หากมีการประกาศให้ชาวบ้านในเขตชายแดนย้ายถิ่นฐาน หรือมีรายงานว่ามีประชาชนหนีออกจากพื้นที่จำนวนมาก ย่อมเป็นสัญญาณที่ว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องคาดการณ์ว่าจะเกิดเหตุรุนแรงในไม่ช้า ประการที่สี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหรือการยิงฝ่าฝืนพันธสัญญา หากมีปฏิบัติที่ไม่สอดคล้องกับข้อตกลงที่เคยทำไว้ ถือเป็นตัวชี้วัดว่าทั้งสองฝ่ายอาจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกต่อไป ประการที่ห้าคือถ้อยแถลงจากผู้นำหรือผู้มีอำนาจ หากมีคำพูดเชิงแข็งกร้าว การกล่าวหาฝ่ายตรงข้าม หรือการประกาศเตือนภัย ย่อมเป็นสัญญาณที่สะท้อนถึงการขาดความไว้วางใจ และอาจบ่งบอกถึงการเตรียมการในระดับการเมืองและการทหาร ประการสุดท้ายคือการเคลื่อนไหวของประชาคมโลก หากองค์กรระหว่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านออกแถลงการกดดันหรือเรียกร้องให้ยุติความตึงเครียด แสดงว่าสถานการณ์ได้ก้าวเข้าสู่จุดที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป เมื่อมองไปข้างหน้าผลกระทบจากความขัดแย้งย่อมตกอยู่กับประชาชนผู้บริสุทธิ์มากที่สุด ทั้งในด้านชีวิต ความปลอดภัยและปากท้อง รัฐบาลและกองทัพของทั้งสองประเทศจึงควรใช้ความรอบคอบสูงสุดในการตัดสินใจ การเสริมความพร้อมทางการทหารเพื่อป้องกันตนเอง ควรเดินคู่ไปกับการเจรจาและการสร้างกลไกทางการทูต เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียที่อาจไม่อาจชดเชยได้ ดังนั้นบทเรียนที่ควรตระหนักคือ ความขัดแย้งแม้อาจเป็นเครื่องมือทางการเมืองในบางห้วงเวลา แต่ในที่สุดแล้วสิ่งที่สูญเสียไปย่อมตกแก่ประชาชน การเฝ้าระวัง การสื่อสารที่รอบคอบ และการร่วมมือกับประชาคมโลก คือทางที่จะรักษาสันติภาพ และป้องกันไม่ให้ไฟสงครามลุกลามอีกครั้ง
และที่แย่มากๆคือประชาชนชาวกัมพูชาที่เขาไม่ได้ รู้อิโหนอิเหน่ด้วยต้องมาเดือดร้อน กับการกระทำของฮุนเซนฮุนมาเน็ตในครั้งนี้ นะครับ ไอ้ฮุนเซนก็แค่ไม่มีรายได้แต่ตอนนี้มันรวยเป็นแสนล้านแล้ว แต่พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชานี่ยังยากจนอยู่ นะครับ และมันก็ออกกฎหมายขู่ให้ แรงงาน กัมพูชาที่มาทำงานในประเทศไทยว่าใครไม่กลับ มันจะเพิกถอนสัญชาติจะยึดที่ดินคืน คนกัมพูชาก็กลับไปเป็นแสนคน และไม่มีงานทำ ตอนนี้เขาแทบจะไม่มีอะไรกินแล้ว เงินคงคลังของกัมพูชาก็หมดอีกสองเดือนนี่จะเจอภาวะจุกๆเลยนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับคราวนี้มาเป็นเรื่องที่ผมห่วงใยแหละ ถ้าเราเป็นฮุนเซนฮุนมาเน็ต เอาให้ฮุนเซนเป็นหลักเลยไอ้ฮุนเซนคือมีอำนาจบัญชาการทั้งหมดเลย จากทางการข่าวทราบว่ากัมพูชาได้รับอาวุธ ที่มันใช้สั่งซื้อเอานะครับไปขอจากจีนไม่ได้มันเลยใช้สั่งซื้อนะครับสั่งซื้อจากประเทศต่างๆผมวิเคราะห์เอาเองนะครับด้วยความคิดส่วนตัวผมผมเชื่อว่าไอ้ฮุนเซนจะต้องเปิดสงครามอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อแก้มือที่มันเสียหน้าที่มันพ่ายแพ้กับทหารไทยเที่ยวที่แล้วถ้าเกิดเปิดศึกสงครามอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะพ่ายแพ้แบบเที่ยวที่แล้วแต่มันจะเรียกร้องความสงสารจากชาวโลกนะครับเรียกร้องความสงสารจากชาวโลกว่ามันโดนประเทศไทยรังแกมันถึงสองครั้ง บ้านเมืองมันแย่แล้วและฮุนเซนไม่เสียดายละครับที่จะสูญเสียทหารอีกกี่พันคนมันไม่ได้สนใจครับมันไม่ได้สนใจครับศพมันก็ไม่เก็บดูแลมันก็ไม่ดูแล มันถือว่าตายในหน้าที่เพื่อประเทศชาติก็เป็นปุ๋ยในเขมรไป